จากตอนเดิมตอนที่แล้ว ผมสุ่มเที่ยวทั่วไทยจังหวัดที่สาม ประจวบคีรีขันธ์ เริ่มจากการเดินทางกับ vespa คู่ใจ เพื่อไปชมสวนสัตว์ที่เขาหินเหล็กไฟ
ได้ไหม
เอ๊ะ สวนสัตว์เหรอ และไปเห็นกับตากับความ unseen ของถ้ำพญานคร
ท่านที่มีโรคประจำตัว โปรดพิจารณาก่อนขึ้น ดูแสงเริ่มออกมา
และตอนนี้ผมกำลังจะไปดูช้างป่าที่หน่วยห้วยลึกอุทยานแห่งชาติกุยบุรี
Let's go. บ่ายโมงสิบนาที ดูอากาศ โคตรร้อน โอ้โห ร้อนมาก ไปครับ เดี๋ยวเราไป ศูนย์รวมสัตว์ป่ากุยบุรีกันนะครับ โอเค เราไปกุยบุรีใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ ดินเข้ากระเด็นเข้าตาเมื่อกี้ ถึงแล้วนะครับ ดีครับ ใช่ครับ
ต้องซื้อตั๋วตรงโน้นนะคะ
ครับ ของผมมาคนเดียวมันรวมกับคนอื่นได้ไหม
ต้องลองไปแชร์ทางนู้นเลย
โอเคได้ครับ ตรงนู้นใช่ไหม คนอื่นเขามากันหลายคนเลย ไปแชร์กับใครได้วะ
พี่
ผมมาคนเดียวครับ
เขามาคนเดียวพี่เอาไปอีกคนได้ไหมครับ
คืออยากไปอยากไปคนเดียวหรืออยาก
ไม่อยากจอยไม่ไม่ไม่
ใช่ค่ะ ต้องลองคุย
อันเนี้ย
ต้องลองคุยกับพี่นะ
คุยได้ค่ะ แต่ว่า ต้องคุยเรื่องเวลากลับกัน
ใช่ถ้าไปด้วยกันคือเราต้องกลับพร้อมกัน
ก็เขากลับกี่โมงผมก็จะต้องกลับตามนั้นแหละ
อาจจะหกคนพอดีอ่ะตอนนี้งั้นก็ถาม ตกลงคนเท่าไหร่ครับตกลงตกคนละ
เดี๋ยวพี่ก็ไปพร้อมกัน
โอเคได้ ขอบคุณครับ ร้อยแปดสิบสองบวกกับห้าสิบ
ร้อยแปดสอง
แล้วก็ลบ
สอง
บวกห้า
ครับบวกห้าสิบ
ห้าสิบบวกสองร้อยสามสิบสองบาท
เอแล้วก็
มีเศษสองบาท
เศษสองบาทโอเคครับ ผมไปรอตรงที่ขึ้นรถนะ เขาขึ้นตรงตรงนั้นนะครับที่เป็นศาลา
อ๋อได้ได้
ครับ
มาคนเดียวครับ
ใช่ครับ
มาจากไหน
มาจากกรุงเทพ โอเคครับไปจอยทริปกับเขานะ ตกคนละร้อยแปดสิบสองบาท หกคน คน จะใช้กับผม ครับ
อันนี้จะเป็นจุดแรกชื่อว่าโป่งสลัดได
สลัดไก่
โป่งสลัดได
แต่วันนี้ยังไม่มี
ยังไม่มียังไม่
ยังไม่โผล่มา ต้นไม้บ้าง จอดนะครับ
เดี๋ยว
โอ้โห อ้วนจัง
ไม่อยู่บนสูง
นี่เป็นช้างตัวผู้ตัวผู้เขาแยกออก
อ๋อช้างตัวผู้
ถ้าเกิดอยู่รวมๆกันนี่คือเป็น
ตัวเมีย ตัวเมียจะเป็นจ่าฝูง
ตัวเมียเป็นจ่าฝูง
อ๋อตัวผู้นี้คือโดดเดี่ยว
มันเขากำลังจะเดิน ลุงเดือถอยได้ป่ะครับ ถอยอีกได้ไหมถอยถอย
ช้างสองตัวครับ ที่เขาบอกว่าจุดสุดท้ายที่มีอ่ะก็ยังไม่ถึงใช่ไหมครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวก็ได้เห็นเพิ่มอีก แล้วกระทิงอะไรพวกเนี้ยครับ
มีโอกาสเจอครับ
อ๋อ
ยังไม่เจอครับ
ยังไม่เจอเหมือนกัน โอ้ย เห็นชัดเลยตรงนี้ไปแล้ว
ที่จุดแรกอ่ะ
กำลังเดินไปดูช้างกันครับ อ๋อมีสามสี่ตัวตรงนี้ ไกด์พาเราไปครับ ครับ เราได้รับแจ้งว่า เจอช้างแถวนี้ แต่เรามาเดินยังไม่เจอฮะ มันไม่ออกมาครับช้าง ไม่เจอ เขาบอกมันหลบอยู่หลังเนิน ไกด์เรายังพยายามให้หาช้างให้ได้ฮะ นั่นนั่นนั่นไกด์ชี้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราเดินไปหาไกด์ดีกว่า
ที่ต้นไม้เขาขยับ
ตั้งรอไว้เผื่อเจอ
หลังขาวๆอาจจะใช่
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ไง
ที่ขยับขยับ
ใช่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  ใช่ใช่ใช่โอ้แต่มัน มันมันมันไม่ใช่ซันซุม <laughs> ใช่ใช่แหละ
ขอยืมนะครับ เพื่อนอยากเห็น
เออโอเคเอาเลยเอาเลย
อ๋อ
เนี่ยแคนซีเนี่ย
You come back? No, same, same, same. We go back same, same car.
อ่าเมื่อกี้เราเห็นช้างแล้วทีนี้ ไป
มีแต่ว่ามี
ไปดูอีกฝั่งหนึ่งมีช้างเหมือนกันมีกระทิงด้วย <laughs> ไปกันครับ ผาชมสัตว์ป่า แต่วิวสวยมากเลย เรากำลัง จะดูช้างแบบใกล้ๆให้มากขึ้น ไม่มีอะไรมาบังเลยครับ ชัดเจน ช้างมันเขินแล้วนะ กระทิงกระทิง สี่ตัว อืม
เขาวิ่งกันหรือเขาชน
ชัดไหม ชัดมากครับ แต่มันกำลังหลบแล้ว หลบไปแล้วตัวหนึ่ง
แต่ตรงนู้นมันเห็นชัดเมื่อกี้เนี่ยตรงนู้นมันเห็นแล้วตรงนี้มันเตี้ย
อืม เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยมันอยู่ห่างจากเราแค่นี้เองนะครับ ตอนนี้ ใกล้มากครับ ขึ้นรถแล้วครับ ต้อง ใกล้จนขนาดต้องขึ้นรถ ขึ้นขึ้นขึ้น
เตือนมันใช่ไหม
อ่ามันตั้งใจไล่เราแล้ว
มันเอาแล้ว ไหนบอกว่าไอ้ตัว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 
โอ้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  โอ้โหใกล้แบบใกล้ขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โห ไกลอยู่
พี่เขาออกรถเถอะพี่เขามันถอยมาแล้วเถอะ
โอ้โหไกลมาก
อีกนิดเดียวมาให้จับแล้ว
โอ้ยมันมองมานี้เราจริง
ไปเถอะไป
ไล่มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แล้วดูเนี่ยมันมองเนี่ยอ่า มันบอกมันทำสำเร็จแล้ว
โอ้แต่เราได้เห็นชัดมากเลย
ใช่ สุดยอด
อุ้ยอุ้ยเขาตีกัน
โอ้
อุ้ย เอาแล้วมีมวย
โอ้
ตัวขาวห้าสิบครับ ตัวดำหนึ่งร้อยครับ
อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว ตีขาลูกเขาเอา
อ่า
เกี่ยวกันเบา
โอเค โอเค พอเลิกกันเลิกเลิก มาอีกแล้ว
ๆไม่มันกำลังจะมา
พี่บอกให้เขาออกไป
โอ้โหโห
เอาแล้ว เรื่องครอบครัว
แล้วมันก็ตีมาทางคนเนาะ เหมือนในตัวหนีมาทางคนเปล่าวะ
ไม่เขาก็อยากให้เราดูฉาก เขารู้ว่าเรากำลังไป
เขาหนีทัน
โอ้ย โอ้ย
ต้นไม้แล้ว
โอ้โห
คันนี้ไม่รอด
เฮ้ย น้องน้องนั้นน่ะ มอไซค์น่ากลัวนะ
มอเตอร์ไซค์เข้าไปได้เร็วกว่าเรา
ใช่
ตบไหลตบไหล ตบไหลแต่ดัน
ไปแล้วไอ้ดำไอ้ขาว ดูครับที่ผาแรกฮะจุดชมแรก จุดชมสลัดใดฮะ มีกระทิง โอ้โหวันนี้คุ้มจริงๆ วันนี้คุ้มไปดูกระทิงกัน คนที่พาผมเข้าป่าครับ คันเมื่อกี้เขาทัก ตกใจเลย แล้ววันวันนี้มีคนมาพักไหมครับ มีผมคนเดียวเลยเหรอ โอเค ตอนเนี้ยที่ทั้งลานกางเต็นท์ มีแค่ผมคนเดียวเนาะ ที่ลานกางเต็นท์ของอุทยาน กุยบุรี <laughs> สุดยอดไหมล่ะ โอเคหลักๆเรากางเต็นท์เสร็จแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวจะออกไปซื้ออะไร มาตุนไว้หน่อยดีกว่าเผื่อหิวเผื่อ อะไรครับ ดูดิครับมีนกด้วยอ่ะนกบินอยู่อ่ะ สวยมากสวยมาก เมื่อกี้ผมไปซื้อของที่ตรงหมู่บ้านมานะ หมดไปเก้าสิบเก้าบาท โอเคครับนี่ก็ อยากจะสรุปว่า นี้ผมทำตามแผนได้ทุกอย่างเห็นทั้งช้างเห็นทั้งกระทิงแล้วที่สำคัญคือเห็นช้างแบบระยะแบบใกล้มากสุดยอด คุ้มมากวันนี้ happy ครับ พรุ่งนี้ ผมยังไม่มีแผนนะลืมบอกไปครับเพราะผมมานอนอุทยานแห่งชาติกุยบุรี คนเดียวกางเต็นท์อยู่คนเดียวเลยแต่ก็ยังดีครับมีเจ้าหน้าที่มา มานอน มารักษาความปลอดภัยให้ครับและส่วนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับว่าผมจะไปไหนพรุ่งนี้ ครับสวัสดีครับ